ใน ดี แอนด์ ดี ที่เราเล่นอะ
อ๋อไม่ได้แล้ว เรื่องมันไปไกลเกิน จะหยุดยั้ง
ตัวกูมันยังไม่ได้ไป โดนผูกพันอะไรไง เปลี่ยนเป็น อะไรสักอย่างที่ฮิวได้แล้วก็ได้สู้ด้วยพวกพาราดงพาราดินเลย
พาราดอก
อืม
ก็ตอนแรกมึงก็พาราดิน แต่มึงย้าย
ไม่ไม่เคยเล่นพาราดินไอสัตว์ ตอนแรกกูบาด
เออ เออ มึงบาท ตอนนี้ก็เป็นสองบาท
โอ้ย
ต้านไฟต้านน้ำแข็ง โล่พลังงาน สามสอง อุ้ย ต้านไฟสิบ ต้านเขียว ต้านไฟน้อยไปนะ สรุปรัศมีแสงคืออะไรแจ็ค สรุปมาดิ
จะไม่คุยกับมึงแล้ว
โอเค ขอบคุณมาก สัตว์เอ้ย มีใครคุยกูไหมเนี่ย
แม่ไม่ให้คุยกับคนบ้ามึงคนบ้าเขาไม่คุยกับมึงหรอก
ใคร
มึงอะ
มันบ้ายังไง วันนี้เอาให้เวลขึ้นแล้วเว้ย ไปไปไปลุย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  เกลื่อนเกลื่อนเลยแหละ นี่ลาบอะไรไม่รู้ ข้าวลาบ หรือจะเอา หรือจะเอาอีกอันก็ได้ เลือกอันหนึ่ง อืม จะไป เอาเหี้ยจบแล้วเนี่ย โอ้โห เรื่องก็เต็มง่ายง่าย ทองเยอะจัด เอาไปขายก็ได้
Speak. Yes.
โอ้กาก กาก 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 อุ้ย เวสกิลเวทเท่าไหร่วะ อุ้ย ขายแพงยังอะ มั่วปะเนี่ย ทำไมมันมีแต่ยี่สิบ อี เอ็กซ์ วะ ต้องไปดูละ เฮ้ยใครวะ
ดีครับ
อ้าวแว่นเดียววะ
อืม
แว่นเดียวเสี่ยวชิบหาย
อืม ไอเฮียไม่ผ่านบอร์ดแอคสอง
ไอ้สายฟ้า ก็ลอง
ตีแรงเกิน
ลองซื้อซื้อของกันสายฟ้าไปดูดิ
เอ้ย ผมเข้าไปแบบ ของการสายฟ้าไม่จำเป็นฮะลูกพี่
อืม
ผมจะไม่โดนตีเลยเท่านั้นเอง
ว่าไงเธอ ไม่ใช่กูไม่เคยดู Transformer ในโรง
เคยนายหิวเคยพังไปดูที่จันทบุรี
ใช่เหรอ มึงมั่วแล้วภาคอะไรวะ
เออ ภาคไทย
อ๋อ ภาคล่าสุดที่แปลงเป็นสัตว์ไม่เคย มึงก็แย่แล้วกูไม่เคยดู Transformer ในโรงหนัง สิบอพอเฮียขายถูกถูก
ไอ พลังวิญญาณมันได้ตอน act ไหนนะ ตอน
ได้ตอนอีนักดุกแอคสาม
เกมสองเนี่ย act สามใช่ปะ เยดแม่ อยากอยากจบแล้ววะ
อยากจบคือ
ฉุนวะ
ฉุนอีกแล้วอ่ะ
ฉุนเฮี้ยๆเลยวะเมื่อไหร่จะจบวะ
เฮ้ยมึงฉุนใจเย็น อย่าฉุนเฉิน อย่าไปฉุนเฉียวดิวะ เดี๋ยวก็เยี่ยวฉุน
เออ ฮะ
โอ้โหเฮียความเสียหายเวทเทียนหนึ่งควยเหอะย่อยให้ไวเลย อย่ามาฉุนเฉียวเดี๋ยวเยี่ยวฉุนนะมึง
โอเค เอ้ย
มึงจะเอาของอะไรมึงก็บอกกูมากูอะ เพื่อพี่ๆน้องๆประชาชนเนี่ยกูทำได้